Settrade Streaming for Android โปรแกรมการซื้อขายแบบเรียลไทม์ผ่าน Android ตอบสนองทุกคำสั่งซื้อขายหุ้นได้เพียงสัมผัส ตามติดทุกภาวะตลาดจากบนหน้าจอ ทุกความเคลื่อนไหวของตลาดหลักทรัพย์และฟิวเจอร์ในพอร์ต ที่คุณจะไม่พลาดแม้เสี้ยววินาที ดีไซน์ทันสมัยใช้งานง่าย รายละเอียดภาพคมชัด ใช้งานสะดวกในทุกคำสั่ง Settrade Streaming for Android สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ขั้นตอนแรก คลิกที่ Samsung Apps Icon Sign up สำหรับผู้ที่ไม่มี Samsung Account และใส่รายละเอียดข้อมูลของผู้ใช้ Sign up และ Activate Email Account ที่ได้สมัครไว้ กลับมาที่ Samsung App Store อีกครั้ง กด Search คำว่า Settrade Streaming for Android คลิก Get และใส่ Username กับ Password ของคุณ ดาวน์โหลดแอปลงเครื่องของคุณ และกดที่ Application Icon เพื่อเริ่ม Launch application ได้ทันที Settrade Streaming for Android ดาวน์โหลดผ่าน Samsung Apps ได้แล้ววันนี้ Exclusive 3 เดือนแรกบน Samsung Galaxy เท่านั้น